ที่ท่านดูแลนะคะท่านสท
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับผมมงคลกนิกาเช่นเคยนะครับ
อัศนัยนะคะท่านสทพินิจนะคะ
ทาง YouTube Channel กับข่าวหนองคาย Good News ครับ
โอ้ป้ายบ้านเมืองใหญ่สวยงามมากๆนะสำหรับหมู่หกนะ
คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมข่าวสารดีๆมีสาระ และก็เป็นข่าวใกล้ตัวได้ง่าย ๆ ครับด้วยการกดติดตาม
ต้องบอกว่าเอาความ
วันนี้ผมยืนอยู่ที่สนามกีฬาโรงเรียนบ้านเมืองบางตำบลวัดธาตุอำเภอเมืองหนองคายนะครับ
เป็นอีสานมา adapt นะฮะ เป็นท่าของม้านะฮะ
ซึ่งทางเทศบาลตำบลวัดธาตุร่วมกับหมู่บ้านต่างๆ ในเขตเทศบาลในเขตตำบลวัดธาตุเนี่ย
ก็ ขบวนต่อไปครับตามด้วยหมู่เจ็ด
ได้จัดการแข่งขันกีฬา วัดธาตุเกมส์ครั้งที่ยี่สิบสอง
บ้านเบิดน้อย
ครับ วันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้า นาฬิกา ณ สนามกีฬาโรงเรียนบ้านเมืองบาง ตำบลวัดธาตุ อำเภอเมืองหนองคาย จังหวัดหนองคาย นายสมปองจันทพันธ์ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคาย เป็นประธานเปิดการแข่งขันกีฬาต่อต้านยาเสพติดประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก
ของตำบลวัดธาตุในบัดนี้
วัดธาตุเกมส์ครั้งที่ยี่สิบสอง
วันนี้ท่านนายกพัฒนาเบญจบุตร
ซึ่งจัดขึ้นโดยเทศบาลตำบลวัดธาตุ
ได้มอบหมายให้กับผมมาทำหน้าที่การพบปะพี่น้องประชาชน
นายปราโมทสุขสวัสดิ์นายกเทศมนตรีตำบลวัดธาตุกล่าวว่า
ท่านผู้บริหารท้องถิ่น ที่ทำหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
การจัดการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้เพื่อเป็นการส่งเสริมบทบาทหน้าที่ของเทศบาลตำบลวัดธาตุ
ในของตำบลวัดธาตุของท่านซึ่งจะขออนุญาต แนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักนะครับ
ในการเป็นองค์กรพัฒนาตำบลด้านการส่งเสริมการพัฒนาเด็ก
ท่านแรกท่านอภัยตระกูลไพฑูรย์ครับ
เยาวชน และประชาชน ให้เป็นผู้มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง
ท่านที่สองท่านสจวัชระทองเทศครับ
โดยการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์เล่นกีฬาห่างไกลยาเสพติด
และยังมีที่เลขา ท่านนายกเทศบาลตำบลหนองคายครับ
ส่งเสริมให้เด็กเยาวชนและประชาชน เล่นกีฬาทุกประเภทรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย
บังคับลงศึกษาวิจัยไว้จำนวนมาก
มีน้ำใจเป็นนักกีฬา
โดยเฉพาะผลการวิจัยที่พบว่า
ส่งเสริมความรักความสามัคคีในหมู่บ้านและชุมชน
ชีวิตคนดี พัฒนาปอดหัวใจและสมองแล้ว
ส่วนประเภทกีฬาที่ทำการแข่งขันในครั้งนี้ประกอบไปด้วยฟุตบอลชาย
เพิ่มทางสังคมในการลดภาวะเสี่ยงจากการเข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
วอลเลย์บอลชายหญิง ตะกร้อชาย เปตองทีมประชาชน
เพื่อนร่วมงานใกล้เคียง
เปตองทีมเยาวชนและแอโรบิกเพื่อสุขภาพ
นะครับในการที่จะห้ามปราม ไม่สุ่มเสี่ยงเข้าไปเกี่ยวข้องที่เปราะบาง
โดยมีขบวนพาเหรดและประชาชนทั้งสิบสี่หมู่บ้านเข้าร่วมกิจกรรม
นะครับและไปเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพของประเทศ กีฬาต่อต้านยาเสพติด ประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ของเด็กและเยาวชน จะก่อให้เกิด ความรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย บัดนี้ได้เวลาแข่งขันกีฬาต่อต้านยาเสพติดประจำปีพศสองพันตำบลวัดธาตุณบัดนี้
นะคะขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะคะ ตัดริบ
ครับ อายกขึ้นไปไหนครับ พี่ต่อพี่ต่อให้เห็นหน้านะพี่ต่ออย่าพึ่งนะครับ <laughs> บ่เห็นครับผมปล่อยเลยครับ
ก็ขอเสียงปรบมือนะ วันนี้สภาพอากาศ <laughs> มีลมแรงนิดหน่อยนะครับวันนี้นะฮะ ได้เหรอเนี่ย
ไม่น่าจะใช่นะคะ ป้ายตึงๆนะคะ
เป็นขบวนพาเหรดนะครับจากทางหมู่หนึ่งบ้านบางบาง
อ่าสภสำเภานะคะยุลานะคะ
ต่อมา
หมู่สามบ้านเดือนำโดยท่านผู้ใหญ่วิเชียรชัยอามาตย์นะคะ
แล้วก็ตามมาด้วยครับหมู่สี่บ้านวังยาง ก็อย่าลืมแจกรอยยิ้มสวยๆให้ท่านประธานด้วยนะครับ ก็ ลำดับต่อมาตามมาด้วยหมู่ห้า
พี่ๆอสมทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ทั้ง สิบสี่ หมู่บ้านเลยนะคะน้องชายวันนี้
ครับผม นี่ครับนี่ครับโอ้โห ถือว่าเป็นสีสันนะจากทางบ้านผู้นะ
หลายๆท่านนะคะก็
ครับและนี่ก็คือบรรยากาศการเปิดการแข่งขันกีฬาวัดธาตุเกมส์ครั้งที่ ยี่สิบสอง ของเทศบาลตำบลวัดธาตุนะครับ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมข่าวหนองคาย Good News ทาง YouTube Channel แล้วก็ให้เกียรติกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับ วันนี้ผมมงคลกนิกาพร้อมด้วยทีมข่าวต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน แล้วกลับมาพบกันใหม่อีกครั้งครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ชุด finale นะคะน้องชาย finale ของโรงเรียนอนุบาล